ดีตอนบ่ายๆ จ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันชาติของสวีเดนเนาะจ้ะพี่น้อง อากาศก็มืดๆ ครึ้มๆ จ้า เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็แดดออกจ้า อากาศก็บ่ดีปานใดจ้า แต่ว่าเป็นวันสำคัญของเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าก็ออกมาจ้ะ พาลูกพาหลาน พาลูกพาเต้ากันออกมาเฮ็ดกิจกรรมต่างๆ จั่งซี้นะ ยายโสก็ยังบ่รู้ดอกจ้าว่า ปะไปเบิ่งนำกันว่าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังแหน่มื้อนี้ ปาด ลมอีพ่ออีแม่ข่อย พุ้นน่ะ เบิ่งเขาเจ้าพาลูก พาหลาน พาลูกจูงหมาออกมาเล่นกิจกรรมนอกบ้านจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อบุญของเขาเจ้าเนาะ ถ้าแม่นบ้านเฮาก็สิเป็นบุญบั้งไฟบุญอันนี้แหละจ้า มาแต่ไสน้อนี่เนาะ <laughs> ผมยาวตุสุมาใหญ่จ้ะ มีคนนั่งพร้อม โอ้ย ผู้หญิงตัวนี้ ผู้หญิงขับ ผู้หญิงขับ โอ้ย มาจากไหนมาอ้วนมาใหญ่จ้ะพี่น้อง คนนั่งเต็มรถเลย รถจักรยาน เทิงรถจักรยานเด็กน้อย รถจักรยานผู้ใหญ่จ้ะ เอา มาคือติดผ้าคือจั่งอันทางไปเอาบุญบ้านเฮาแท้พี่น้อง เนาะ ผ้าผะเหวดอันไปเอาบุญบ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ โอ้ เพิ่นเขียนว่าให้หม่องจอดรถจักรยาน เพิ่นว่า โอ้ หม่องติดจอดรถจักรยานเพิ่นว่า ส่ำพ่อแม่นเพิ่นติดป้ายบอกเนาะ บุญฝรั่ง บุญฝรั่งพู้นน่ะ เขาเจ้าขายขนมข้าวต้มขนมพู้นน่ะ ถือกะต่ากะมอง มีอีหยังล่ะ มีลูกชิ้น มีตำบักหุ่งขายบ่น้อเนาะ คือสิบ่คือดอกเนาะ แม่งปานงานทุ่งศรีเมืองพี่น้องเอ้ย บาดที่นี่ สวีเดนจ้ะ คนหลั่งเข้า คนหลั่งออกก็หลาย ตะเว็นบ่ายแล้วว่ามันคนสิหลั่งหนีเบิดแล้ว เมือเบิดแล้ว ยังคนหลายอยู่จ้ะ โอ้ย แดดออกแล้วจ้ะ แดดออกแล้ว ไปต่อ อันนี้เพิ่นขายอีหยังเนาะนี่ ขายขนมข้าวต้ม ขนมฝรั่งแหละจ้ะพี่น้อง ยายโสก็มาผู้เดียวจ้ะ มาคนเดียว ถ้าพ่อใหญ่ไปบ้านหมู่นานมาหลายก็เลยย่างมาก่อนจ้ะพี่น้อง เดินก่อน เดินก่อน บ่ไกลบ้านเนาะ มันเขาเจ้าขายอีหยังนะ เด็กน้อยก็ซื้อของเล่น อู้ คนหลายคักจ้ะ เข้าไปในเท่าใดยังคนหลายบัดนี้ บ่รู้ว่าเขาเจ้าเต้นรำเต้นหยังบ่เนาะ เขาเจ้าขายหยังนี่ ขายไส้กรอกบ่ เล่นหมากฮอตจ้ะ เล่นหมากฮอตก็ได้เสียเงินเด้อ อ๋อ นี่เขาเจ้าขายโดรนบ่จ้ะ โดรนที่บินนั่นไหม โดรนน้อยๆ เห็นไหม ที่บินอยู่เทิงฟ้าเห็นไหม มาเจออีกแล้ว คนไทยขายขนม <laughs> บ่เห็นเฮาเด้นะ <laughs> บ่ได้ไปตกปลาบ่ มื้อนี้คือบ่ได้มาขายขนม <laughs> ปาด คือขายดีแท้ มองมาสิโทรหาอยู่พี่ดา <laughs> ฮัลโหล แม่ค้าขายขนม เพิ่นมาขายซอยกัน โอ้ย เด็กน้อยสิลักขนม เด็กน้อยบ้านนี้ก็ลักขนมเป็นอยู่บ่ <laughs> เอ้ย เอาสู่ทาง เวลาว่างๆ ก็ไปตกปลาขายนะคะ ไปตกปลาขาย ตกปลาขายก็เลยมาขายขนมต่อ มีแต่ขนมพี่น้อง มีแต่ขนมซุมฝรั่งเขาเจ้ากินแหละ มีขนมอะไรบ้างจ้ะ เอาทุกอย่างเพื่อนน่ะ ขนมเป็นเส้นเป็นเส้นจ้ะพี่น้อง ขนมแบบพวกฝรั่งเขาเจ้ากินนะ อันนี้ขนมเมิดเด้จ้ะนี่ แล้วก็ของเล่นเด็กน้อย เบิ่งกองข้าว กองข้าวแม่ค้าพี่น้อง <laughs> กองข้าวคนอีสานจ้ะ ไปอยู่ทางใดไปขายหยังกะ อันยังมีกองข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง กองข้าวเหนียว กองข้าวแม่ค้าจ้ะ แม่ค้าขายขนมสักวันจ้ะ โอ้ ขายดีคักเนาะ
Kontant แปลว่าเงินสด
เสื้อ โย หันคนละ 50 โครน 60 เท่ากับ 200 200 กว่าบาทบ้านเฮา นาย อยู่ทู่ฮ้อนๆ มาเป็นแม่ค้าขายขนมหนึ่งวัน 10 ถิ่น อ๋อ
10 ถึง 10 บ่ล่ะ
อ๋อ ทั่วถิ่น
เอาให้มันเบิดพวกนี้
Tack, tack så mycket, tack, tack.
ถิ่มลงทุน ถิ่มลงทุน
อ๋อ นี่กะต่าเงินเฮา กะต่าเงินเฮาจ้ะพี่น้อง คุณเงิน เงิน เงิน ป๊าด ขายของเงินสด Hej, hej.
สามอัน
Tre för 50 då? Tre för 50 kronor.
Nej, inte den. Den är 30.
Den är 30. Nej, jag menar här. ไปอีก
บ่ไป บ่ไป
เอา บ่ไปจังใด
ขายของ
ไปขายของทางไหนอีกนี่
ขายของอยู่ใกล้ๆ นี่แหละ ไปเอาเบ็ดไปนำ
โอ้ย เบ็ดไปขายของเนาะ เฮ้ย อ๋อ 60 för två.
อันละ 30 ยาย
โอเค อยากทูว่าให้ ลูกค้าเริ่มหลั่งมาแล้ว ยามหยุ่มเด็กน้อยก็หุ่มหลายหลาย พากันอิ่มมาแล้ว
จะไปโรงเรียนบ่นี่
ไปจ้ะ
แล้วอยู่บ้านใด
มันอยู่ชั้น 3 แล้วตอนนี้
โอ้ ยายไปอยู่พงบุญน่ะบอก
ยืนขายอันขนมยาวๆ จ้ะพี่น้อง ยายโสสิขายอันละ 20 อันละ 30 นี่มันจังเบิ่งง่ายซั่นเด้ว่า พี่คนนั้นลาวก็สิยืนขายหม่องหั้นซั่นเด้ว่า เอ้ย มีแต่เป็นขนมเด็กน้อยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปรอเบิ่งมุมนั่นก่อนจ้ะพี่น้อง ว่าเขาเจ้ามีอีหยัง เบิ่งอีหยังแน่เนาะ มีอะไรบ้าง เอา มีวงดนตรีนำ เขาเจ้ากำลังหามเคียงเสียง เคียงซอ เคียงเสียง สิร้องเพลง ก็สิกลับบ้านก่อนจ้า ฝนก็กำลังสิตกจ้า ค่ำเท่าใดคนแฮ่งหลายเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจ ทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every